ประเด็นข้อพิพาทในกฎหมายลักษณะพยาน ประเด็นข้อพิพาทคืออะไร เหตุที่ต้องมีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทก่อนพิจารณาคดี เพราะว่าการพิจารณาคดีเป็นการต่อสู้กันระหว่างโจทก์ผู้ฟ้องคดีกับจำเลยผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งต้องมีการนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาตัดสินคดี ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ศาลจะต้องกำหนดให้คู่ความนำเสนอพยานหลักฐานได้ถูกต้องตรงกัน ซึ่งเรียกวิธีการนี้ว่าการกำหนดประเด็นข้อพิพาท เมื่อศาลได้กำหนดประเด็นข้อพิพาทแล้วคู่ความฝ่ายที่มีหน้าที่นำสืบก็ต้องพยายามหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าเป็นไปตามที่ตนเองกล่าวอ้างหากไม่มีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทคู่ความอาจจะนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ไม่ตรงประเด็นทำให้การพิจารณาคดีเกิดความล่าช้า ประเด็นแห่งคดี สามารถเกิดขึ้นได้สองกรณีคือ หนึ่ง ประเด็นที่เกิดจากคำฟ้อง สอง ประเด็นที่เกิดจากคำให้การ ตัวอย่างที่หนึ่งประเด็นแห่งคดีที่เกิดจากคำฟ้องเช่นแดงฟ้องว่าดำกู้ยืมเงินไปหนึ่งแสนบาทโดยแดงได้ทวงถามดำไปแล้วแต่ดำปฏิเสธไม่ชำระหนี้ขอให้ศาลสั่งให้จำเลยชำระเงินกู้คืนพร้อมดอกเบี้ยจะเห็นว่าจากคำฟ้องของโจทก์มีประเด็นคือจำเลยผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้กับโจทก์ประเด็นแห่งคดีตามคำให้การนายดำให้การว่า ดำได้ไม่ได้กู้เงินของแดงไปสัญญาที่นายแดงนำมาฟ้องเป็นสัญญาปลอมจะเห็นว่าประเด็นตามคำให้การของจำเลยมีประเด็นคือจำเลยไม่ได้กู้เงินโจทก์ ประเด็นแห่งคดี ตัวอย่างที่สองประเด็นแห่งคดีที่เกิดจากคำฟ้องเช่นนายหนึ่งฟ้องว่านายสองขับรถโดยประมาทชนรถของนายหนึ่งจนเสียหายต้องซ่อมขอให้ศาลสั่งให้นายสองชำระค่าสินไหมทดแทนจำนวนหนึ่งแสนบาทจากคำฟ้องจะเห็นว่ามีประเด็นแห่งคดี คือนายสองทำละเมิดนายหนึ่งหรือไม่ค่าสินไหมทดแทนจำนวนหนึ่งแสนหรือไม่จำเลยให้การว่าจำเลยไม่ได้ขับรถด้วยความประมาทชนรถโจทก์และค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์เรียกร้องไม่ใช่จำนวนที่โจทก์เสียหายจะเห็นว่าตามคำให้การของจำเลยมีประเด็นแห่งคดีคือจำเลยไม่ได้ทำละเมิดโจทก์ค่าสินไหมทดแทนไม่ใช่จำนวนที่โจทก์เรียก ข้อสังเกตเกี่ยวกับคำฟ้องและคำให้การ คำฟ้องประเด็นตามคำฟ้องของโจทก์จะต้องแสดงโดยชัดแจ้งซึ่งสภาพแห่งข้อหาและคำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่เป็นหลักฐานแห่งข้อหาตามปวีแพ่งมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองด้วยหากเป็นคำฟ้องที่ไม่ชัดแจ้งก็อาจจะไม่ก่อให้เกิดประเด็นแห่งคดีเป็นฟ้องที่ไม่ชอบไปส่วนคำให้การประเด็นตามคำให้การต้องแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่า จำเลยรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสอง ประเด็นข้อพิพาท ประเด็นข้อพิพาทหมายถึงประเด็นแห่งคดีที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งยกขึ้นอ้างแต่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งไม่รับหรือเป็นปัญหาที่คู่ความยังโต้เถียงกันอยู่ ดังนั้นการกำหนดประเด็นข้อพิพาทก็คือการพิจารณาประเด็นตามคำฟ้องและคำให้การประเด็นไหนที่เป็นข้อพิพาทกันก็ต้องให้ ศาลตัดสินในประเด็นที่พิพาทกันนั้น ส่วนประเด็นไหนที่ไม่พิพาทกันศาลก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอีก ประเด็นข้อพิพาทในปัญหาข้อกฎหมายและปัญหาข้อเท็จจริง ประเด็นปัญหากฎหมายเป็นปัญหาเกี่ยวกับการตีความตัวบทกฎหมายและการปรับข้อเท็จจริงกับตัวบทกฎหมายซึ่งประเด็นปัญหาข้อกฎหมายนั้นหากเป็นกฎหมายไทยคู่ความไม่ต้องนำพยานหลักฐานมาสืบศาลย่อมพิพากษาได้เองแต่หากเป็นปัญหาข้อกฎหมายต่างประเทศแล้วคู่ความต้องนำสืบเพราะศาลไม่อาจทราบเองได้ ประเด็นปัญหาข้อเท็จจริงเป็นประเด็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในคดีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรซึ่งข้อเท็จจริงนั้นต้องพิสูจน์โดยการสืบพยานหลักฐาน การชี้สองสถานคืออะไร การชี้สองสถานคือกระบวนการที่ศาลกำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบของคู่ความหลังจากที่จำเลยได้ยื่นคำให้การแก้ฟ้องโจทก์แล้ว ซึ่งปกติแล้วในคดีแพ่งศาลจะกำหนดวันชี้สองสถานเพื่อให้คู่ความมาศาลเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบแต่ก็มีกรณีที่ศาลไม่จำต้องชี้สองสถานก็ได้หากเป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ในวันชี้สองสถานให้คู่ความมาศาลและให้ศาลตรวจคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความแล้วนำข้ออ้างข้อเถียงที่ปรากฏในคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความเทียบกันดูและสอบถามคู่ความทุกฝ่ายถึงข้ออ้างข้อเถียงและพยานหลักฐานที่จะยื่นต่อศาลว่าฝ่ายใดยอมรับหรือโต้แย้งข้ออ้างข้อเถียงนั้นอย่างไร การชี้สองสถานคืออะไร ข้อเท็จจริงใดที่คู่ความยอมรับกันก็เป็นอันยุติไปตามนั้นส่วนข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายหนึ่งยกขึ้นอ้างแต่คู่ความฝ่ายอื่นไม่รับและเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับประเด็นข้อพิพาทตามคำคู่ความให้ศาลกำหนดไว้เป็นประเด็นข้อพิพาทและกำหนดให้คู่ความฝ่ายใดนำพยานหลักฐานมาสืบในประเด็นข้อใดก่อนหรือหลังก็ได้